ฝ่ายปกครองตำรวจและทหารเข้าตรวจค้นภายในยุ้งข้าวบริเวณบ้านหลังหนึ่งตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนจะพบยาบ้า สามหมื่นห้าพัน เม็ดซุกซ่อนอยู่ จึงตรวจยึดเอาไว้นะครับพร้อมกับจับกุมนายจิรศักดิ์ใจคุ้มเก่า หลังสืบทราบว่านายจิรศักดิ์เป็นผู้นำยาบ้าทั้งหมดซุกซ่อนไว้เพื่อเตรียมส่งขายให้กับเครือข่าย เจ้าตัวรับสารภาพว่ายาบ้าทั้งหมดเป็นของตัวเองนะครับโดยมีเครือข่ายมาส่งให้ก่อนจะนำไปเก็บไว้ในยุ้งข้าวโดยใช้ข้าวเปลือกปิดทับไว้เพื่อหลบเลี่ยงการจับกุม ขณะเดียวกันตำรวจยังขยายผลจับกุมนายดนัยชัยรัตน์พร้อมของกลางยาบ้ากว่า หนึ่งพัน เม็ดปืน สาม กระบอกหลังพบว่าเป็นเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่เช่นกัน ส่วนอีกคดีนะครับพบยาบ้า เจ็ดหมื่น เม็ดไอซ์ ห้าร้อย กรัมพร้อมกับปืนบีบีกันดัดแปลงโดยใช้ลูกปืนจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอกเป็นของกลางที่ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารพร้อมชุดเฉพาะกิจสามารถตรวจยึดได้ ภายในบ้านหลังหนึ่งตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหาร หลังจากมีแหล่งข่าวแจ้งว่าบ้านหลังดังกล่าวมีการซุกซ่อนยาเสพติดจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงได้ขอศาลออกหมายเข้าตรวจค้นพร้อมจับกลุ่มนายพัฒนาคำปานเจ้าของบ้านซึ่งรับสารภาพว่ารับยาเสพติดทั้งหมดมาจากชาวลาวและกำลังจะนำไปส่งให้กับลูกค้าในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารครับ
สั่งคนแล้วเดี๋ยวให้